การสำลักน้ำเนี่ยค่ะมันนำไปสู่อันตรายยังไงได้บ้างคะ
ส่วนใหญ่สำลักน้ำนะครับถ้าไม่รุนแรงอะไรมากก็มักจะหายได้เอง แต่ต้องระวังนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยสำลักน้ำเราก็ไอใช่ไหมคอกแคกคอกแคกแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ อย่างเช่นบางคนนอนติดเตียงนะครับเราป้อนอาหารให้ท่านเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ให้ท่านหัวสูงอ่ะก็คืออาม่าก็นอนแล้วก็ป้อนเลยอาม่าสำลักกลไกการดูแลตัวเองไม่มีสำลักเข้าปอดมีโอกาสติดเชื้อได้ ผู้สูงอายุเราจะมีวิธีการป้อนอาหารท่านอย่างไรให้ป้องกันไม่ให้เกิดการสำลักได้บ้าง
ในผู้สูงอายุนะครับไม่สามารถที่จะไอเอาสิ่งที่แปลกปลอมออกมาได้ เวลาที่ป้อนน้ำหรืออาหารแล้วเกิดการสำลักเข้าไปในปอด มันก็จะยังคงตกค้างอยู่ในปอด เกิดการหมักหมม เกิดมีเชื้อโรคเกิดขึ้นก็เป็นปอดอักเสบวิธีป้องกันก็คือการที่เราจะต้องให้ยกหัวสูงในระดับหนึ่ง ถ้าสามารถนั่งได้ควรจะต้องให้นั่งรับประทาน การให้อาหารผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่รับประทานได้ง่าย เช่นข้าวต้ม หรือถ้าให้เนื้อสัตว์ควรมีการสับให้ละเอียดระดับหนึ่งก่อน เพราะฉะนั้นแล้วควรจะต้องดูว่าอาหารที่ให้เหมาะสมไหม แล้วก็ท่าทางการนั่งรับประทานอาหารนะครับเหมาะสมหัวสูงเพียงพอเพื่อลดความเสี่ยงในการสำลักได้